ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือเกม ABZU นะคะ เกมดำน้ำเกมใหม่ เอ่อ เพิ่งขายใน store ของ Steam เมื่อวาน เออส่วนตัวรู้สึกว่ามันน่าสนใจอะ คือภาพมันสวย เออ แล้วแบบ มันได้ ท่องเที่ยวไปในโลกที่เราแบบ น่า ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เออ ประมาณนั้น ยังไงก็ลองติดตามแล้วก็ เอ่อ คอมเมนต์กันได้นะคะ อ่ะ เรามาลองเล่นกันเลย คือภาพสวยมาก เพลงก็เพราะด้วย โหนี่ก็ลงไปลึกเหมือนกันเนอะ แบบค่อนข้างจะลึกมาก ดูแมงกะพรุนนั่นสิ เห็นแล้วน่ากินมาก จะไปทำต้มยำแมงกะพรุน จะดีเลย เพลงนี้อีพิกสุดๆไปเลย อืม ฟ้า เอ้ย ฟ้านี่สวย น้ำนี่ฟ้าฟ้า อืม ทำไมหน้าตาเป็นไงล่ะคะ ไม่ได้นอนมาเหรอ อืม นี่มัน โดนเกยอยู่แถวไหน โอเค อันนี้เป็น tutorial เนาะ อืม เสียงต่างจากเมื่อกี้มาก หมุน อันนี้เกมนี้ใช้ controller เล่นนะ แบบจะดีกว่า เอ้ย ตรงนั้นมีฝูงปลาด้วย เขาให้กด โอเค อืม ดูท่าดิ สวยมากอะ น้องปลา น้องปลาไหน ชนปลา คือเพลงพอมาก อยากจะแบบดำอยู่ในน้ำตลอด นั่นอะไรอ่ะ ปลายักษ์ เฮ้ย น่ารัก อันนี้คือให้ขี่ ขี่ปลา เออ มุมขวาล่าง เขาจะมีบอกด้วยนะว่าชื่อปลาอะไรอะไรอย่างนี้ <coughs> สาหร่าย สปารูริน่า เขียวใช่ อืม สวยมากอะ เราควรจะ ขึ้นไปดูข้างบนไหม ฮึบ อ่า อันนี้หมุนมุมกล้องได้เนาะ ดูบรรยากาศ อย่างเขียวอะ ว่าตรงนั้นมีอะไรด้วย ไปดูตรงนั้นกัน อะไรน่ะ มันคืออะไรอ่ะ แล้วเขาไม่มีบอก ลองสำรวจรอบๆกัน ปลา ปลาน่ารักจัง ยังมึนๆกับ controller อยู่นิดนึงนะคะ อาจจะแบบ <laughs> ใครดูแล้วอาจจะอ้วกได้ แต่ที่แน่ๆแบบเพลงเพราะ ชอบอ่ะ ชอบท่าแบบ อุ๊ ให้กด interact อันนี้คืออะไร เต่าทะเล อืม สวยอ่ะ อ๋อ นี่ไง มีแบบ interact กับ หลายๆอย่าง ต้องลองไปดูว่าข้างล่างตรงนี้มีอะไร กดได้เปล่า ตรงนี้กดไม่ได้ อืม คือเพลงอ่ะ เสียงอะไรเงี้ย มันแยกโซนหูซ้ายหูขวาด้วยนะ เพราะมาก เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ หึ อ๋อ เป็นหุ่นยนต์ผู้ช่วยหรือเปล่า <laughs> น่ารัก สแกน <laughs> น่ารัก โอเค ไป ลองดู นี่คือ ปะการัง อ๋อ เราต้องให้มัน อ๋อ อืม มืดจัง น่ากลัว เฮ้ย ฉลาม <gasps> ฉลาม ทำไมฉลามมาอยู่ในนี้ อืม มืดอ่ะ โอ้โห น่ากลัว และเสียงตอนนี้เงียบมากนะคะ มันมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ไม่ดีเลยอ่ะ เงียบไปอ่ะ ไม่ดีนะ ไม่ดี ตูดเป็นเหลี่ยมเลยเห็นไหม เฮ้ย อืมท่าว่ายแบบใช่เลย อืมมืดอ่ะโอ้โห นั่นอะไรอ่ะไปดูกันเถอะ ไม่รู้ดีไม่ดี <laughs> ลงไปก่อนแล้วแหละ ฮึบ เออ landing ไม่สวยเลย โอ้ อะไรนั่นน่ะ อืมอลังการมากค่ะทุกคน Under the sea Under the sea ร้องไม่จบอ่ะ <laughs> จำไม่ได้ สวย มันคืออะไรปะการังเหรอ ปะการังแล้วมีทอร์นาโดอยู่ตรงกลาง เข้าไปลองดู คืออะไร อืม ปลากระเบน ภาพแบบทำสวยแบบน่ารัก อ๋อ เหมือนเอาแบบอะไรใส่ไว้ข้างในแล้วจะทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลงไม่รู้ ต้องลองดู อ๋อ ทำไมมันงอกแล้วมันรู้สึกแปลกๆวะ เนอะ เฮ้ยประตูเปิด ไป ลองดูไหมพี่น้อง สวยอ่ะ ดูสิ โอ้ยปลากระเบน ขี่ปลากระเบนกัน ปลากระเบนกันไปปลากระเบน ฮึบ จะไว้ทันไหม ขอขี่หน่อย ขอขี่หน่อย ขอขี่ ขอขี่ปลากระเบน เย้ ขี่ขี่ เราบังคับมันได้ด้วยนะคะ นี่ นี่คือกดให้มันแบบว่ายเร็วๆ แต่เราจะขึ้นไปข้างบนไม่ได้ โอเค เอ้ย ตรงนี้ขึ้นได้ ถ้าจะให้มันโฉบไปข้างบนได้ปะแบบ กระโดด เฮ้ย เฮ้ย ได้ด้วยอ่ะ เจ๋งอ่ะ ปลากระเบนขึ้นน้ำได้ด้วยเหรอ ขึ้นไปบนน้ำได้ด้วยเหรอ อันนี้ตอบไม่ได้ เอ้ย ตรงนั้นอะไรอ่ะ ขอบคุณครับพี่ปลากระเบน นี่อะไรอ่ะ มันคือ อ๋อ นั่งสมาธิเพื่อ อ๋อ ไอตัวนี้มันน่ารักจัง โอเค ลองไปดูข้างล่างกันดีกว่า ตรงประตูเมื่อกี้เนาะ แต่ภาพนี้สวยมากเลย เดี๋ยวก่อนเราจะเข้าประตู เพื่อเป็น chapter ต่อไปเนาะ เราขอวนดูรอบๆก่อน แถวนี้น่ารักจังเลย มันดำลงไปอีกได้ปะ แบบทิ้งดิ่งลงไป อ๋อ อุ้ยสวย เขาไม่ให้เข้าอ่ะ เขาไม่ให้ลง คืออยากรู้ว่านี่คืออะไร ทำไมต้องแบบงอกออกมา อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ แอบเข้าไปดูแป๊บนึงแล้วกันเนาะ อ๋อ ดูปลาดิ อืม เหมือนเป็นซากโบราณโบราณสถานปะ อะไรประมาณนั้น แมงกะพรุน อ๋อ เฮ้ยหัวเรามีไฟด้วยเห็นปะ ใช่ปะ อุ้ยหูแมว นี่คือตกลงเป็นนักดำน้ำเลยเป็นแมวอะเนี่ย น่ารักว่ะ นี่คืออะไรบ้างนะ เอ๊ะ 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 เท่อะ สวย ดูดิ มีแมงกะพรุนนั่นสิ เอาไปดูทางซ้าย อ่า ไม่รู้ว่า มีอะไรไหม ไม่มีนะ แต่ที่แน่ๆมันเงียบมากอะ นี่เสียงแอดแอดอะไรด้วย อื้อหือ เงียบจัง น่ากลัวมากเลย มีอะไรไหม มีอะไรไหม อุ๊ย ไม่นะ ทำไมล่ะ แงว ไปซะแล้ว เอ๊ะ น่ะนั่นอะไรอะ ไม่น่าจะโอเคแน่เลย เอ่อ เอาเป็นว่าเราหยุดไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะ แต่ที่แน่ๆมันไม่น่าจะโอเคมากเลย เห็นไหม ไอ้ ไอ้ตาตาตรงนั้นอะ น่ากลัวอะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกัน part หน้าเนาะ ไว้ยังไงก็ ถ้าชอบก็ช่วยกด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ